สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์เบสจาก Wellfit Bangkok ครับ วันนี้นะครับทาง Wellfit Bangkok นะครับก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอให้ทุกคนครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นอะไรนั้น รอติดตามชมได้เลยครับ
Yeah. Yeah. Yeah.
และสำหรับสิ่งดีๆนะครับจากที่ทาง Wellfit จะมอบให้กับ member ทุกคนนะครับนั่นก็คือแคมเปญ Fit and Firm to Songkran Challenge ครับเป็น Challenge ที่ให้ member ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการออกกำลังกายนะครับสามารถ firm ได้นะครับแล้วก็ลุ้นรางวัลไปได้อีกด้วยนั่นเองครับซึ่งรางวัลรวมของเรานะครับจะมีมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับและรางวัลแรกของเราใครได้ไปเนี่ยต้องดีใจมากแน่ๆนั่นก็คือรางวัลทองคำแท่งมูลค่า สามหมื่น บาทนั่นเองครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าก่อนเริ่มแข่งเนี่ยเราวัดจากอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับพระเอกของเรานะครับ เราจะวัดจาก body scan นะครับหรือวัดมวลร่างกายโดยรวมนะครับ ด้วยเจ้าเครื่องนี้ครับ เครื่องทานิต้านะครับ โดยที่เราจะวัดตั้งแต่ muscle mass นะครับ body fat นะครับ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม อาร์ นะครับ เป็นต้นนะฮะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ นี่เลยครับ เราจะวัดนะครับด้วยสายวัดตัวนี้นะครับ ทั้งรอบอกรอบเอวรอบแขนต้นแขนต้นขานะครับ และอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือภาพ before after นะครับ ซึ่งเราจะถ่ายก่อนและตอนจบการแข่งขันนะครับสำหรับภาพ before after เนี่ยจะไม่มีการเปิดเผยที่ไหนครับ สำหรับเกณฑ์การตัดสินนะครับรับรองว่าเที่ยงธรรมแล้วว่าใสสะอาดแน่นอนครับเพราะการตัดสินของเรานะครับ ขึ้นอยู่กับการวัดมวลร่างกายนะครับ จากเครื่องทานิต้าตั้งแต่แรกที่เริ่มนะครับ แข่งจนถึงตอนจบของการแข่งขันนะครับ รวมถึงนะครับเราจะวัดด้วยสายวัดนะครับ และภาพ before after ของทุกคนนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่ทำได้ตรงเป้าหมายหรือบรรลุเป้าหมาย และเห็นผลมากที่สุดนะครับ ท่านนั้นนะครับก็คือ The Winner ของซีซั่นนี้นั่นเองครับ สำหรับใครที่สนใจแคมเปญนี้นะครับ ก็สามารถเดิน walk in เข้ามาบอกแอดมินของเราได้เลย หรือบอกเทรนเนอร์ประจำตัวได้เลยครับ เรารอคุณอยู่นะครับ หวังว่าคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วคุณคือผู้ชนะเลิศ The Winner นั่นเอง